ว้าว ว้าวกุ้งยั่วๆ
มันจะมีคนมาข่าวเหรอ
เอาก็ให้เขาเบิ่งคนซะเนาะ โอ้หัวมันวะ
กินจิ้มเข้าไปเลย
หืม
จุ่มเลย
หัวไม่นะ
อืม
แม่นเด้อ
จุ่มเลย จุ่มกระดูก
ไว้ก่อนหัวที่หลัง กุ้งเสียร่อง
โคตรเลยจ้ะ
โอ้แล้วไล่สดอยู่
เขาเฮ็ดงานกันเบิดแล้วมันโคตร
มามาแล้วผู้หนึ่งมาเลยพี่น้องของไป กุ้ง ขอบคุณที่เข้ามาดูนะครับ กับ เอฟ ซี เชฟป๊อป กุ้งแม่น้ำครับกุ้งแม่น้ำยั่วๆ ผักข้างโมมีบ่ ไม่มีผักเนาะผักเบิด อืม สุดยอด เชฟมาจากศรีสะเกษ ไม่ได้กินน้ำจิ้มจังสี่ได้ กี่คำกี่คำก็อร่อย กินข้าวใส่น้ำพันวะ หัวบักใหญ่เด้ กุ้งเสียร่องมันขายอยู่ได้ตึก ข้าคนแพ้กุ้งกินกุ้งมาเนี่ย เชฟเพิ่นมาจากศรีสะเกษเพิ่นแพ้กุ้ง โอ้หัวคือออกง่ายเลย เออ
จำไม่ได้จ้ะ
กินได้ปะเนี่ย
ได้เขาเคยกินเหรอ
กินได้มันบ่ อย่าถิ่มได้ว่าเสียดายมันโลละแพงนึงมาเดียว
อันนี้มันนัวป่ะ
หืม
อันนี้มันนัวป่ะ
นัวอยู่ แซ่บพอดีนะ คุณอ่ะไขมันมันพี่น้อง โอ้ย
ผู้ใดลำมาเบิ่ง
บ่โล อืมเขาว่าหัวมีขี่เป็นปะ เขาว่าในหัวมีขี่ แม่นอีดีเนี่ย
ไข่มัน
หืมใครได้ขี่ของ ใครมันอยู่ท้องเลยกู
<laughs>
หัวมีแต่ขี่เลย
โอ้นอนบ่หลับเลยบัดนี้
เมนูกุ้ง
เอากินกลาง
หืม
กลางมันคือจะได้
อืม ขามันยังเด้มทีหลัง สดน้ำใส่กัน อือหือ ถ้าว่าต้มยำก็เสียบอ่ะ เสียบเนยเฮ็ดข้าวเสียบด้วยเนี่ย ไทยได้เจ้าเป็นเป็นลูกเป็นเมียเนาะคือสิโชคดีเนาะ เรานั่งโดนไม่อยากชี้เกียรติได้ไม่ให้กับข้าวให้กิน
โอ้ย
ครับ กุ้งตกง่ายหนึ่ง กุ้งแม่น้ำ
ขี้มันติด
อืม เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจให้เชฟป๊อป โอ้ย หอมใหญ่นึงเลย โอ้ยไข่มันตัว ไข่ขี้ อืม
แรงเขาไหม
เอาพี่น้องเนาะ กินต้มยำกุ้งกับ เมนูกุ้งมาเนี่ย บ่มีหยัง มันจะกุ้ง แนวอื่นกินบ่เปลี่ยนกินกุ้งเป็นไง
โอ้มันบอกหาคนแล้ว
อืม ให้เขามาแล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วพี่น้องเด้อกด ซับสไครบ์ ให้พร้อม ถ้ามาน้ำจิ้มก็แซ่บๆน้ำจิ้มเชฟเพิ่นเฮ็ดมาจากซีเกต เพิ่นหนีโควิดมาจากซีเกต <laughs> อยู่กรุงเทพ เฮ็ดแจ่วให้กินแซ่บขนาด
เท่าไหร่
พี่จอมพี่จอม แล้วพี่จอมกินข้าวพี่จอม ต้มยำกุ้ง กุ้งเนือง ผมพี่น้อง กุ้งนี่ตัวใหญ่ซื้อว่านเนี่ย กุ้งแม่น้ำ เนี่ย ตัวใหญ่ใหญ่ ตัวแสบ เสียเพิ่นมาจากศรีสะเกษมาเฮ็ดกับข้าวให้กิน อยากเบิ่งหน้าเพิ่นบ่
อืม
เออบ่ได้เพิ่นเพิ่นอายกล้องอยู่ เดี๋ยวโอกาสหน้าเดี๋ยวสิลอยทายให้ไปให้เบิ่งเนาะ
นี่ก็ไข่มันมาเลย
อืม ใครมั่งเนาะ มันมันหลายๆเนาะ
อืม
เนื้อมันนุ่มนุ่ม
ต้มเร็วกว่าบ่
อืม
ไปกินอ่างคน
แซ่บอีดีว่ะถ้ามื้อเช้ากินกุ้งมันแซ่บดีอะ
ออก
เนื้อนุ่มๆเนื้อแข็งดีขนาดแกนตันเด้อ โอ้ยาวใช่ป่ะสิกินเบิดป่ะ มื้อนี้บ่มีผักพี่น้องตลาดม่อนเปิด
ไปเบิดแล้วพอแล้ว
หือ เดี๋ยวเพิ่นก็มา แฟนคลับหลายอยู่ เอฟ ซี สวัสดีสวัสดี เอฟ ซี หนึ่งพันห้าร้อย คนครับ สดน้ำสดน้ำมันวันนี้แสบ
อืม
แสบแต่ว่า เนาะ ได้กินได้รู้เลยเนี่ยแล้ว
เอาใหม่ๆเขาก็เฮ็ดโดนๆไปเจ้าของก็เฮ็ด
โดนโดนไปอย่าหยีข้านไหนอย่าอย่าหยีอย่าหยีขยันคือแต่ที่แดกไง
<laughs>
แซ่บดีพี่น้องเอ้ยฝีมือเพิ่น ไม่ออกทั้งศรีสะเกษ เชฟเพิ่นเชฟจากภัตตาคาร มาจากศรีสะเกษ
เนี่ย ว่างไว้ก่อน
กินตัวหน่อยกัน กินแต่ตัวใหญ่หลายมันบ่แซ่บ อู้ตัวนี้อู้ไข่มันวะ มันมัน
มันเป็นยังดำๆ
อืมขีบมันเป็นดำๆบ่ เขาบอกเจ้าของลืมตัดอันนี้ออก จังบ่ได้อันนี้ยาก
นั่นแหละเขาก็ถามอยู่ว่าตัดบ่ เขากินเบิดเด่น
เอาเหรอ
<laughs> ยำกินเบิด
ยำมาเลยบ่ บดเลยว่าซั่นเถาะ เสียบปอบบดบ่ได้เสียบปอบบ่ค่อยมีเขียวเนาะ พี่น้อง น้ำจิ้ม ยั่วๆอืม
แต่ว่าเนื้อมันแน่นดี
หืม
เนื้อมันแน่นดี
แน่นดีเนาะ เสียร่องเสียร่องเพิ่นขายกุ้งเพิ่นเอา กุ้งมาให้โอ้แน่นดีขนาด ตุ้นหนางวดหน้าเอาตัวใหญ่มาเด้อ มันใหญ่เอาตัวใหญ่มาให้ โอ้ยคือดี ตัวนี้มันคือละเอียดเนี่ยนะ
หัวมันบ่
อืมตัวมัน
ตัวนิ่มบ่
ตัวมันนิ่มตัวนี้
พอตัวเก่า อิ่มแล้วแม่
หืม
อิ่ม
ยิ้มล่ะ ยิ้มด้วยวะ
กินตั้งหลายโตแล้ว
อืม
นี่ลูกโป่ง
สดน้ำฮ้อนพี่น้อง แซ่บจัด มัวแต่เว้าเขาบ่ได้กินซั่นโอ้ย สดน้ำก่อนเขาติดคอ เพิ่นต้มกุ้งใส่ใบซ่าพร้อมด้วยเนี่ย เข้ามาแล้วลืมกดไลค์กดแชร์เลยพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจให้เชฟป๊อป กับเชฟเนย สิได้เฮ็ดคลิปต่อไปนะ
อืม เหลือออกกล่อง ปิดได้แล้ว
ฮะ
ไฟเบิดแล้ว
เดี๋ยวก็มาเขาจอบเบิ่งอยู่
<laughs> เขาไปเฮ็ดงานเบิดแล้วอะไร ได้โทรมา
ขอความ อืม
เรือของโปรหรือเปล่า
อืมอืม ไม่หรอก ผู้ไหน ชื่อหยัง
มีภาพก่อน
อืม เอาคือบ่ตาก่อนล่ะ
อิ่มแม่
หือ เจ้าใส่ใบซ่าพร้อมแม่นบ่ต้มยำกุ้ง เจ้าคือเฮ็ดโหดแท้
ไปจ้ะ
เจ้าซ่ามาใส่มาจากบ้านบ่
อยู่ใส่หมั่ว
<laughs> เอ้าน้ำมันอยู่แซ่บจังซั่น
เอ้า คนก็มีฝีมือ
โอ้คนมีฝีมือโอ้ยขย้อนออกจากบ้านแต่ไกลเนาะ
แอะ
เรานั่งรถมาจากศรีเกษ คักบ่คัก
กูขอน้ำอีกวะ เอาน้ำต้มอีกวะ
เอาแล้วเนาะแซ่บปานนี้ โอ้ยกับข้าวก็แซ่บเนาะเชฟเนย เริ่มถ่ายตอนเราเฮ็ดให้เบิ่ง เราบ่ให้ถ่ายเราว่าเราอายเราอยากอายกล้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจให้กันเนาะ เอ้าขามันก็บ่เว้าหรอกบดละเอียดเด้อ เออ จุ่มน้ำจิ้มน้ำจิ้มก็ถ้วยน้อยๆเอาเจาะดีได้ล่ะ ฮะ อืม อืม
คน ตากบาดนี้
ครับ
เริ่มหลายเติบ
เสร็จปากก่อน โอ้น้ำขายดีขนาดน้ำต้มแล้ว
อิ่มเนี่ย
เนี่ยนี่เบิดเหรอ ว้ายนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเด้ อู้นี่นี่นี่อู้
เออว่ะ
พี่พี่น้อง ในกาบมันนี่นี่ขนาดในกาบ เอาปะ
อิ่มแล้ว หวานโพดบ่ซ้ำเนี่ย
อืมบ่เหลือ
บางคนเขาบ่มักกินหวานเลย สิว่าหวานโพด
เขาน่ะหวานเปรี้ยว เขากินหวานกินเปรี้ยว เข้มบ่ค่อยปานใด เพราะว่าเขาเข้มอยู่แล้ว นี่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  นะ
เออ
คุณนะ เสียบเลยครับชิมมั้ง
อืม
ชิมมั้ง
สุกบ่
สุกแม่งสุกเร็ว แล้วโตมันยังสูงเนาะกล้ามมีผู้สูงกว่าคุณนะ เอาไปใส่ไปละคน หิวเข่าวว่ามาเบิ่งเลยหิวเข่าไปกินเข่าว <laughs> มาหาไม่กินหยั่วเขาว่ะ
บัดต้มยำไข่มันขึ้นไปอยู่หัวเลย
หืม ไข่มันก็ลงไปในน้ำเบิ่แล้ว หืมเบิดแล้ว เบิ่งพี่น้องอยู่ในขนาดอยู่ในกามมันได้เนี่ยคุณนะ
อืม
เริ่มเด้อ โอ้ยคุณนะ แซ่บเสย ต้มยำก็แซ่บอยู่เนาะ ตัวใหญ่ๆว่ะ ซื้อปลานิลมานึ่งบ่พุ่นน่ะ
อ๋อ
เอาเฮ็ดจั่งใด
อืม
ปลานิลน่ะเจ้าของถามหาปลานิลน่ะ
มันหยุดก่อน
คือแนวคือแนวเฮ็ดบ่
ตามมัน
ฮะ
มือถือซักผ้า
เอื้อน ซักผ้า โอ้ยพุ่นน่ะ ไข่ที่ขึ้นมาอยู่หัวบ่
อืม แล้วส่งไกลมันขึ้นหัวเนาะ
ต้มไข่มันขึ้นมาหัวเม็ดมันหลาย เรียกที่ยังอยู่ท้อง เข้ามากดไลค์กดแชร์นะพี่น้องเด้อ
อ๋อคือนามสกุลสิงห์อ๋อว่ามันสิงห์
กดถูกใจกันได้เด้อพี่น้องเด้อ อ่ะไปแล้วบอกให้กดไลค์ไปแล้วขี้แพงไลค์แต่ว่า <coughs> กินปูปูไข่เนาะ แซ่บ
ปูยังตัวแก่เลย
ฮะ ปูนะ
อืม กินปูมันจะขึ้นไวกว่า อืม
เหรอ
แต่ว่าเนื้อมันก็ขึ้นแล้วแต่ว่าก็บ่ขึ้นนะเป็นได้ได
เออยิ้มแล้วเหรอ
มันแพ้แบบอิ่มแล้ว
อ้าวพี่ยิ้มด้วย
อืมกินแต่ข้าวบ่จานใหญ่
พี่น้องมาแจ่วก็แซ่บแซ่บ
น้ำที่นี่บ่แซ่บคือโรงงาน
หืม
อยู่โรงงานหวานหวาน น้ำกินอยู่โรงงานเขาอะหวาน
อะไร
อยู่โรงงาน
นี่หยัง
น้ำน้ำกดกินจาก
เอาเหรอ
มันจะออกหวานอันนี้มันสิออก ต้องน้ำกินบาดาลแห้ง
อืม อู้พี่น้องเอ้ยกุ้งยังมาตัวใหญ่จ้ะ
แทงน้ำเต็มบ่เพิ่น
หืม
แทงน้ำเต็ม
เตรียมมาเลย เป็นยังจะอาบน้ำบ่
เขามันหย่อยกัน
ไม่ให้เขาย่อยหน่อยก่อน
ขนาดนั้น โอ้ย
โอ้ ฟังเสียงเสียเป็นเรือ ขนาดเสียเป็นยังอิ่มเนาะ
เอาผักหนูไปใส่
ล้างบาทเด้
ตากปะ
อืม อันนี้ก็มาเลยเรื่อง
ว้า
ไม่อยากออกกล้องบ่
พอแล้วมีไฟเบอร์แหละวันนี้ไปที่งานก็บอก
ปิดเลยนะ ไม่เชื่อ
ปิดหมดแหละ
คนอย่างนี้บ่แม่นพูดเออ